คือว่านะครับการเล่นพี่น้องประว่ากันครับ มักจังเล่น
เรียนผสมและล่ำกำทีดีบ่มีเงินหอดไปเรียนเรียบร้อยดีเบิดคักเบิดแน่ เอากำปั้น เงียบๆเลย เงียบๆเลยเว้ย ผู้ใดขาดทางวันรถอยู่ไล่เอา สี่ร้อยเก๋เก๋ ไปผมลูกผมลูกตาตาเด้อ
เออ
โอ้ยสี่ร้อยเด้
เอฟซีเพิ่น
อ
เอฟซีบักน้อย
สาธุ สาธุ
โอ้
อืม
แย่บ่เป็นแย่บ่เป็น มันว่า สีเทาหน่อย คุยเลยครับเรื่องมันจะมันจะซานะครับคำว่าเนี่ยก็เนี่ยกัน
เอ๊ะครับวันนี้เต็มที่แล้วครับ เจอกันฝากเป็นกำลังใจให้น้องเต็งหนึ่งนะครับสนามหน้าครับน้องเต็งหนึ่งจะไปสู้ไหม ขอบคุณครับ บังฟี่กับโบบาน เงินกับเบิด คู่ก็ได้ส่งจดหมายมาให้ล่ะ มือนก็สิไปโรงเรียนแล้ว โมโหโทสะ
เป็นตาได้ขึ้น ป. สองบ่น้อ
ช่วงนี้ คุยขึ้นฐานก่อน ยังไม่ได้ขึ้นตัวสอง เจอกันอีกทีวันอังคารนะครับ หวานเจี๊ยบ พี่อยู่น้ำไหมเดี๋ยวหนูเลี้ยงเดี๋ยวหนูพาไปซื้อน้ำ
น้องน้องเอาลูกอมไหม
รถจับเด็กเหรอ
ทำไมไม่รู้วะ
อย่าจับหนูเลยหนูปวดขา หนูทำงานไม่ได้
จะให้ทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวหนูไปพาไปหาเพื่อนสี่ห้าคนเพื่อนหนู แต่อย่าจับหนูนะ
ไปห้าอันพาไปหาเพื่อนหน่อย
เอ้ครับเอื้อยไปเอาเงินเดือนหมูถอมาเลยบอกครับ พาบักหลาไปเที่ยว งานแห่เทียนนะครับ บักหลาอยากได้กินปลาหมึกย่างครับ
เอื้อยครับ เอื้อยครับ ผมขอถามสิได้บ่ครับ บ้านได้อยู่ทางใดเนาะครับ เอื้อยเรียนอยู่มอใดแล้วครับ
ถามถามได้อยู่ครับ บ้านเอื้อยอยู่บ่ไกลดอกครับ เอื้อยสิขึ้นมสามแล้วครับ อยากสิถามอี
พวกคนโสด บ่อายหลวงพ่อมันตี ขมปี หมวกจุดใสหมวกจุดใส ดูเลขสี่ร้อยเลยครับท่าน ดูเลขสี่ร้อยเลย สี่ร้อยสามสิบเบาเบา
绝了！是不是你老公嚼的咖啡味的槟榔啊？
是不是？
绝了！是不是你老公嚼的咖啡味的槟榔啊？
เฮ้ย
是不是？
น้องน้องแถวนี้มีหัวเด็กขายไหม
มีแต่หัวควายครับพี่เอาไหมครับ เอาไหมครับพี่สรุปเอาไหม
โอ้ย
เอ้ยครับบักหลาบ่มีเวลา อยากตั้งแต่บังไฟนี่แหละครับ บักหลาบ่มีเวลาไปนอกใจเอ่ยดอกครับ ผมปี ใส่ว่าความหักมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ นี่ครับกาวร้อนใครอยากได้กาวร้อนไปติดบั้งไฟครับมาแนะนำเลยตัวนี้เลยครับติดบั้งไฟแน่นทนนานขึ้นไปแล้วที่ได้อย่างเดียวไม่เคยลำดาบครับ อันนี้ของน้องเต็งหนึ่งนะครับน้องเต็งหนึ่งจะปักตะกร้าให้คุยกันที่ในเฟซเลยนะครับ บักลาว่าอยากเตะบอลแล้ว บักลาอยากเตะคนในใจเอื่อยหวานเจี๊ยบ สนามบังไฟกับยุทธที่โตนคนมีความรักจังไดเนาะจังสิคำ คิดถึงเขารักเขาผุนแล้ว
เมื่อไรเราจะได้เจอ ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจ คนทางนั้นจะเป็นอย่างไร
哎呦我的妈！
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณใช่คนดังไหมครับ
ตามความมาหนูครับจะดังแบบนี้นึงครับ
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเต็งหนึ่งครับแต่ก็เรียกว่าคนหล่อก็ได้นะครับ
หวานเจี๊ย
หวานเจี๊ยบ
บ
พี่พี่ต้องไหม เฮ้ยพี่เอ้ยหนูจะลงไปพี่
เฮ้ยเกินเหรอบั้งไฟพี่เป็นยังไง
สามร้อยห้าสิบ สามสี่อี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 ม
เอาความนิ่งเลยครับ
พวกคนโสดทั้งหลายว่าอยากอายเวลาพ่อ หวานเจี๊ยบ หวานจิ๊บ เฮ้ยรับรับระเบิด ห่างเอ้ยมิสเตอร์นักฮ่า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  บักลาตกใจครับบักได้แท้บักลาอย่ามิสเตอร์น้ำ
เป็นจังไดมื้อนี่
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น สามร้อยห้าสิบ เลยครับ ขอลองอยากกระเมียนใส่บักลาหลาย
อิหยังเขมร
โตแหละหูจักบ่
ใจว่า
เอื่อยครับเอื่อยครับกินข้าวเด้อครับ บักลาเป็นห่วง บักลาย่านเบาหวานเอื่อยขึ้นครับ เฮ้ย
เลิกงานเย็นนี้ มีนัดกับไผแล้วบ่ ไอ้ายนี้สิขอเลี้ยง
นี่กำลังแบกไปนี่ละจนเจริญ หลักๆคนมาพี่น้องขอไปคอดแจ้งโง่พี่น้องไปหน่อย ออกไปออกไป
พอแล้วจะมองจ้างเลยจ้างเลย
ราคาไหน
เจ็ดสิบห้ายี่สิบ ความหักกันสมองไฟถ้าหางไปบ่ได้มันก็เพคือเก่าขมปี
เบา
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
เบาและเบา
สี่ร้อยสามสิบ
ห้าสิบครับ
หวานเจี๊ยบแพ้บ่เป็น
พี่น้องแม่บนสอบเข้าบังสูงๆนะครับมันจะเบียดกัน
บ่เป็น เอ้ยมีผัวบักลาบ่สน บักลาสับสนผัวเอ้ยคนใด บ่สมบักลาฮักบักลาแพงเอ้ยไปหาเขาแทงจำมับ พี่เป็นหรือยัง
ทำไม
แฟนกับไหม ก็แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นสามร้อยห้าสิบไหม
ไม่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 เฮ้ยมือนี่ข้างทาง มือน่ะข้างเธอ บัดเจี๊ยบ
เลิกงานแล้วกลับบ้านเด้อบ่แม่นกลับไปหาคนเก่า
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืม
ตาก็บ่ได้บอด เป็นหยังคือเบิ่งบ่ออกว่าเขาบ่ฮัก
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหวสั่นใจแยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกันสายบ่ลิตน
เอ้ครับเอ้ครับถ้าดาบังไฟคือยกเลิกตั้งแต่เช้าๆพุ่นป่านนี้ยังมาหอดบ้านอยู่ เฮ็ดหยังอยู่เนาะอย่ามาจ้องขึ้นเบอร์โทรน้อง ไปอยู่แกได้เนาะกับบ้านเด้ครับ หวานเจี๊ยบ เอ้ครับ เอ้ครับ เอ้คือเก่งแท้เนาะบ่ผ่าจักงวด ตัวไก่จักงวดบ่ถือจักโต บักหลักคือสีได้กินทุเรียนเนาะขมปี
อยู่เจริญ
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นสี่ร้อย
ใส่เสื้อสีเขียวมาอย่างสีน้ำเงินเรียนผู้ปกครองเด็กชายณดลบุญอุ้ม เนื่องด้วยเด็กชายณดลบุญอุ้ม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เนื่องด้วยเด็กชายณดลบุญอุ้มวงเล็บน้องเต็งหนึ่ง ได้บอกผอครู และพานลง ให้ไล่ฟิวเจริญ เนื่องด้วยฟิวเจริญไม่ผ่าน ทำให้ครูและผอเสียเงินเยอะ ทางโรงเรียนจึงขอ ให้ผู้ปกครองของเด็กชายนนท์บุญอุ้มวงเล็บน้องเต็งหนึ่ง รีบทำการอัดบั้งไฟชุดใหม่โดยด่วน จึงเรียนมาเพื่อทราบและให้ดำเนินการโดยเร็ว เนื่องจากผอและครูเสียเงินเยอะ ขอแสดงความ
ครับครู หนูจะชุดสี่ร้อย โดยด่วนชุดชุดใหม่ สี่ร้อยกระดำที่อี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  เบาดีเบาดี ที่นี่อย่างเดียวครับพี่น้อง